บ้านหลังแรกเมื่อตอนเด็กๆ สู้มาสักขนาดไหนนะคะ หลังคาเป็นสังกะสี ร้อนจัดฝนรั่ว แล้วก็หนาวจัด บ้านไม้ยกสูง 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น และห้องนั่งเล่นก็คือห้องนอน มีทีวีจอ 14 นิ้วแบบขาวดำใช้ระบบก้างปลาซ่าทุกช่อง มีต้นมะกรูดที่สูงกว่าบ้าน เปิดหน้าต่างก็สามารถหยิบไปใช้ได้เลย ข้างล่างเป็นพื้นดินครัวเป็นเตาถ่าน ใช้น้ำฝนดื่มและทำอาหาร น้ำคลอง ทั้งอาบ ภาชนะซักเสื้อผ้า ถูกแซวบ่อยๆว่าเสื้อผ้าปังเหลือง ส้วมอ่ะอยู่นอกบ้าน ตักน้ำจากในคลองมาใส่ส้วม ครอบครัวปังเลี้ยงปลาช่อน แต่เดชะบุญเป็นหนี้จนต้องขายที่ค่ะ หรือบ้านสำหรับใครที่ต้องการเป็นกำลังใจสามารถกดติดตาม กด Thanks ทักลิงก์เพื่อสนับสนุนค่ากาแฟ คลิกลิงก์ช้อปปิ้งปังจะปักพร เพราะว่านี่ปังทาครีมพรมานะ ก็ประมาณนี้ ทุกวันนี้ถามว่าสบายขึ้นไหมดีขึ้น แล้วก็เหมือนเดิม ตอนนั้นชีวิตที่มีความสุขมากที่สุดเลยก็คือ เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ครบ 5 คน